ขอบคุณทีมงานท่านนายอำเภอครับขอบคุณทุกภาคส่วนครับและณโอกาสนี้ครับคำผุนร่วมมิตรเปิดทำการแสดงณโอกาสนี้ครับเชิญครับ
บัดนี้ ฝูงขามีมโนน้อมนบพร้อมเกิงควัน จุลีวันท่าโจบแจบจอมเจติยาเจ้า สักกัดกอดเถิงเท่าแทบเทียมพุทธิโค ขอบุญโพดภายเพืองได้ลือเรื่องเป็นพ้องแปว ส่องสีใสจังไตแก้วรัตนังกังเหืองโหม ปกบ่ล้มมาทาเจ้าอย่าสวนเสาดอกเสื่อมสี ทงชัยมีมาพร้อมประคืนคำเทียนทูม สับพระอูบเคียงวายเต็มตั้งบ่ตั้งดาว สัพพะทนนังเก่าขันโยคำกังเกิง อัญชุลีนบเถิงความเกสีสมโพธธรรมะเจ้า ข้า พุทโธ โอ้ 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 นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อมฝูงขาคอมเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยางบนสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกังเกิงบนเลิงอยู่ผู้วางสมยังอุรังคาตาตุโยปสุขโตผู้โยยิงเสิร์สิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนกวมการญาณสัมโพธิยาพระสุมทีสกาพระสัพพยุทธยาถวยฝูงข้าจังค้อมใส่เพียงพอมาห้อมใส่มโนไม่น้อมขาบ ย่อ วายขอได้พึ่งเข้าถึงพระนีลพานแห่งทรัพยานพระเป็นจังหวากะสักกะไสยะไสตองไอ้มุมสงสารบนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันคุณแล้วสิ่งหันสันยิ่งประเสริฐคู่สิ่งจังมิ่งไม้ขอบตะวายย่อยืนกำลืนย่อถึงคำบรรลืงอยู่วางทางพระนีละพานแห่งสัพพยุทธยานอันฟุ้งขามาดไม้มโนไม่จักน้อมกราบลง วาย ว่าสา ธุ
บ้านเลขที่แปดสิบเก้าหมู่ที่สาม บ้านคุณมังเห็บตำบลโนนสะอาดอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับ เครื่องดื่มคาราบาวแดง เครื่องดื่มระดับโลกมีวิตามิน บี สิบสอง สูงสี่เท่า เครื่องดื่มคันโซคูณสองล้างพิษบำรุงตับด้วยเครื่องดื่มคันโซคูณสอง บ้านป้ายขอนแก่นผู้ผลิตและจำหน่ายป้ายอักษรโลหะป้าย แอล อี ดี ครบจบเรื่องป้าย บริษัท บี ดับเบิลยู Wiring System จำกัดออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้าอาคารโรงงานทั่วประเทศ บริษัทซัมเซรี สองพันสิบเก้า ผู้ผลิตและจำหน่ายบ้านโครงสร้างเหล็กบ้านลอยน้ำแร่โซเล่ปุ๋ยกวางเหรียญทองลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตต้านทานโรคใช้สูตร วี ไอ พี ขอจูมือสูงเกียรติทุกท่านพบและสัมผัสกับลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรได้ในโอกาสนี้ครับ แดนเซอร์จ๋าส่งเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณเครื่องดื่ม คาราบาวแดงครับ เครื่องดื่มคันโซคูณสอง ขอบคุณบ้านป้ายขอนแก่น ขอบคุณบริษัทซับเซรีสองพันสิบเก้า บริษัท บี ดับเบิลยู ไว ริซิตแดมจำกัด แร่โซเล่ปุ๋ยฟางเหรียญทอง ผู้สนับสนุนลูกหลานคำผุนร่วมมิตรในฤดูกาลนี้ครับ และสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ ขอบคุณแรงใจทุกแรงใจขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านครับ แดนเซอร์จ๋าส่งเสียงหน่อยแล้วเยอะ แดนเซอร์จะส่งเสียงให้พี่น้องแฟนหมอลำดังๆหน่อยแล้ว โย่